ไปไหนชีต้าชิโน่
เมื่อกี้มันมีว่าแล้วว่าเหมือนฝนมันจะมา ฝากให้กำลังใจพลอยและก็ลูกๆนะคะ ดูที่หน้าจอนะคะ จะเห็นตัวอักษรสีแดงค่ะ กดตรง subscribe เลยค่ะ อย่างนั้นเลยค่ะ ใช่เลย กดแล้วยังคะ กดแล้วนะ แล้วก็กดกระดิ่งสีเทาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้กลายเป็น turn on เลยค่ะ เย้ น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปโรงงานกันค่ะ
ไป ออสมิงยา
ไปออสมิงกันชิต้าจะไปทำอะไรครับวันนี้ใส่รองเท้านี่นี่หว่าชิต้าจะไปลุยสวน
ไม่เอาไปลุยสวน
ไปเก็บลำไยไงวันนี้
ไม่เอาแต่รองเท้าคู่สีขาวเนี่ย
ใส่สีขาวไปสวนลำไย
คู่สีขาวเจี๊ยบ
ดูแฟชั่นเก็บลำไยของชิต้านะคะ เท่มากเลยอ่ะ เขาคิดเองใส่เองทำเองนะเนี่ย แล้วลูกจะเอารองเท้าสีอะไรนะครับ
ขาวเจี๊ยบ
ขาวเจี๊ยบด้วย
บาย
เล่นไปเลย
จ้า ก็หายอ่ะ
แล้วเราไปโรงแรมไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไปเที่ยวนะทำไมใส่อันนี้ทีนี้
ชิลลี่นี่ชุดเก็บลำไยของชิลลี่
ชุดเก็บอะไรเป็นอันนี้เหรอ
มันออกจะดูเป็นแบบ
ฮะไอ้เก็บอะไรไปอะไร
ชาวสวนแบบโบฮีเมียนเห็นไหมล่ะอ่ะโชว์เดี๋ยวนี้หน่อยค่ะลูกหมุนตัวค่ะ
ฮะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โซ่หน่อยเฮ้ย รองเท้าไป
นะอ่ะมาอีกคนละ ทำไมคะ เอาอันไหนคะ
你边超水ไป问到ทำไม
เห็นไหมบอกแล้วแต่ละคนยอมกันไม่ได้เลย ตั้งแต่เห็นชิต้าแต่งตัวแบบว่ากังนำเข้าไป เห็นไหมล่ะ พี่ๆเลยจะต้อง วิ่งมาเติม Show me ชิโน่ ตายแล้ว เอาใครไปด้วยคะรอบนี้
แบทแมน
ไหน
นี่นั่น อยากนั่งกับแบทแมน
หนูจะนั่งกับแบทแมน
เดี๋ยวแบทแมนฉีด
เดี๋ยวแบทแมนฉี่ยังไงนะ แบทแมน gonna go to factory with you. เอาลำไยที่
ชิรินทำอะไรอยู่คะ รถเมาเหรอคะ
รถเมา
รถเมาเอาเมารถ
ทางมันเป็นเขาชิลินจะแบบ เมารถใช่ไหม
ไม่ใช่รถเมาเมารถ โอเคจะถึงโรงงานแล้วใช่ไหม ยังไง ลำไยมาจากไหนอะ
ที่ไปเก็บมาก่อนใครเลย ไม่มีร่มใช่ ชิลลี่เดี๋ยวหนูไปเก็บเองอันนี้ค่ะ
ชีวิตคะ
ไปเก็บลำไยตอนนี้เลยไหมหรือว่ารอเย็นหน่อย
เราเย็นหน่อย
รอเย็นหน่อยเนาะกินนมก่อน
เฮ้ยชินทำอะไรอยู่คะ
แก้
ทาเก้มเหรอคะ
แก้มสีน้ำพู
สีชมพูเหรอ อ๋อสวยมากโอเคไปละ ไป
ก็ นี่ค่ะ
Okay, let's go ชีวิตทำอะไรอยู่คะ เราจะไปติดลำไยไหมเหรอ ไปไหม
ไปตัวหลบแล้ว
ไปเร็วพร้อมยัง
ฮะ
ลูกขาเก็บลำไยไม่ต้องแต่งหน้า
ชิลิไม่ได้เก็บลำไย
ถ้าจะมาถึงง่าย กินลำไยถึงง่ายทำไมอ่ะ
กินลำไยไม่ต้องแต่งหน้า
ไปไหนชิต้าชิโน่
แล้วก็จะดูใกล้ๆไปเก็บลำไยแปล
บอกว่า
โอเคเราจะไป เก็บลำไยนะครับนั่งดีๆชิต้า
เมื่อกี้นะมัมมี่ก็บอกว่า มันร้อนอยู่ให้ไปตอนเย็นๆใช่ไหม พอตกเย็นฝนเริ่มมาอีกค่ะเนี่ย please ฝนอย่าเพิ่งตกนะคะให้เด็กๆเก็บลำไยก่อนเนาะ
ชี้เก็บลำไยเก็บเยอะๆเลยนะฮะ
โอ้โหฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ
ฝนตกเนี่ยเห็นหรือยัง
ตะกี้มันมีว่าแล้วว่าเหมือนฝนมันจะมา เลยบอกเบบีว่าไปเก็บดีกว่า
เราไปทะเลก็ฝนตกมาที่ป่าก็ฝนตก
เมื่อกี้นี้ก็บอกมามีมามามีมามามีก็ไม่มาเหมือนบอกตอนเย็นเย็นก็มา
ก็เนี่ยเย็นแล้วค่ะแล้วฝนก็มาพร้อมความกับตอนเย็นเลยอ่ะ
เย็นเย็น
นี่นะคะคือต้นลำไยนะ
โอเค
โอ้โห นี่
โอเคเข้ามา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 
ระวังหัวลูก
โอเคพอแล้ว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 พอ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  โอเคเก็บเลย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 เร็วโอ้เยอะมากเลย
เด็กๆเก็บเลยเก็บเลย
แต่ต้นไม้ก็ทะลุ
เดี๋ยวมาเก็บ นี่มาม่าบอกวิธีเก็บให้นี่ ถ้าจะเก็บใช่ไหมลูกเด็ดเป็นกิ่งนี้ ไม่ต้องเอาเป็นลูกๆนะ เด็ดเป็นกิ่งนี้เห็นไหมนี่ได้แล้วหนึ่งกิ่งให้ชิลินถือ
ไม่ชอบเด็ดไม่เป็น
เดี๋ยวมาช่วยโอ้ยมีมดนะระวังมดนะลูก
โหเก่งใหญ่มากเลย
นี่เห็นไหม
มีมดแดง
มีมดแดงด้วย
เดี๋ยว
มองกันแบบนี้
มาชิลีเก็บช่วยเก็บหน่อยเร็วชิลีเก็บ
ไม่อยากเก็บ
ไม่ได้ต้องเก็บไม่เก็บไม่ให้กินน้ำแม่แห้งนะ ชาวสวนก็ทำแบบนี้นะฝนตกก็เก็บแบบนี้เหมือนกัน
ใช่
เราก็ทำได้
กว่าจะได้มาลำไยเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะ ชาวสวนเนี่ยเขาต้องเก็บแบบนี้ทุกวันเลยนะ
ใช่
ลูกอะต้องเรียนรู้ไว้รู้เปล่า เราต้องทำเป็น
ใช่ โอ้ชินตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
โชว์แดดดี้หน่อย แดดดี้ชาวสวนเขาต้องมีมีดต้องมีกรรไกรไหมอะ
ต้องมีดิ
<laughs> แต่ชาวสวนคนนี้นี่มือเปล่าเลยค่ะ เก็บมือเปล่าเลยค่ะ พี่โน้ตถือให้มามาค่ะ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปเร็วชิ
ผมว่าจะมา
เร็ว ชิโน่ครับ เดี๋ยวครับ
ถ้าฝนตกขนาดนี้จะเก็บยังไง
เนี่ยแหละมันตกมันเป็นวิถีของชาวสวนเข้าใจไหม ฝนตกแดดออกเราก็ต้องทำงานเข้าใจไหมโอ้ชิต้า
อ๋อชิต้าเก็บได้แล้ว โอ้โห
เก่งมากครับ
โอ้ชิต้าเก่งมาก
เออ
ชิลี่เก่งงานเก่งหน้าอย่างเดียวไม่เก็บโอ้ชิต้าเก่งมากเลย
มดแดงเยอะมากเลย
โอ้มดแดงจริงๆด้วยว่ะ
ที่ไหน
ช่อนี้มีมดเอาช่อนี้ลงก็ได้ละ
เออยังไงกูเรา
โอเคแล้วลังไป let's go
โอเคป่ะ ชิลินมาหาแม่มาตรงนี้ชิลินมาตรงนี้ ชิลินมาตรงนี้
<laughs> ชีร่างตรงนั้นสบายมากเลยเหรอ ไม่อยากไปเลยเหรอ
ถ้าไม่โกงจับถ้าไม่ตก
ใช่ไม่กลัวใช่ชิต้าเก่งมากดีไอ้
ชิโน่นั่งข้างใน
เออล้างช่วย
ช่วยล้างหน่อยค่ะ
ชี้น้ำหน่อย
เออเก่งมากค่ะ
ล้างเลยใส่เข้าไปหมดเลย
มากล้างให้สะอาดนะคะ
โอเคถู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 
แช่ก่อนแล้วก็ถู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 
ถู ถูเลย เก่งมากเลยถูเลยชิโน่ชิต้า
เสร็จแล้วมาใส่ตรงนี้ลูกชิลินนี่ช่วยเก่งที่สุดเลยอะ
ใช่ชิงเก่งมากเลย โอ้โห
นี่ ไม่ได้ครึ่งชิลินเลยเนี่ยแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วโอเคได้
เด็กๆไปล้างมือได้
ชิโน่ลองชิมอันนึงอร่อยบ้าง
ล้างมือแล้วก็กินได้
อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อย อร่อย
จืดอะมาม่า
โอเคนะ
มันจืด
เดี๋ยวเราจะพา เดไป ดูโรงงานเนาะไป
เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปดูว่า
ลำไยอบยังไงนะ
เราอบลำไยยังไง อันนี้จากสดๆอย่าง นี่จะอบยังไงให้เป็นลำไยอบแห้ง อร่อย เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ลำไยอบยังไง
ลำไยว่าอบยังไงเด็กๆอบเป็นหรือเปล่า มีบางคนงอแง มีบางคนแบบ เป็นเจ้าหญิงวุ่นวาย สู้เหมียวเหมียวก็ไม่ได้ดูเหมียวเหมียวสิ อันนี้คือเจ้าหญิงวุ่นวาย มาดูเร็วมาดูร่อนลำไยเร็ว
อันนี้อะไรอันนี้
อันนี้ตะแกรง ตะแกรงต้องใส่ลำไย นี่อันนี้คือเครื่องร่อนนะคะเครื่องคัดเกรดลำไย เอาลำไยที่เก็บมาเป็นกระสอบเนี่ยเอาลงมาร่อนคัดเกรดร่อนออกมาก็จะเป็นเกรด 2A A B C มีกันอยู่ด้วยกัน4เกรด
แล้วเสร็จแล้วมันทำยังไง
ร่อนเสร็จแล้วตอนช่วงร่อนเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันคัดดูด้วยว่ามีแบบพวกแตกเน่าหรือว่าที่เสียหรือเปล่าก็ต้องคัดออก อันนี้คือลำไยที่ร่อนเสร็จแล้วนะคะพอเราร่อนเสร็จใช่ไหมเราก็จะเอาจากตะกร้าเนี่ยมาใส่ที่ตะแกรงนี่อันนี้พอเราได้ลำไยสดนะคะใส่ในตะแกรงเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในตู้อบแบบนี้ พออบจนแห้งแล้วนะคะ60 ชั่วโมงก็จะเอาตะแกรงนั้นอะออกมาข้างนอกเพื่อมาพักให้มันอุ่นก่อนเนาะพอเย็นเสร็จแล้วเราก็จะ
ความ
ส่งคว่ำลงไปตรงนี้เลยแล้วก็ขึ้นไปยังเครื่องจักรข้างบนก็คือจะมีเครื่องล้างแล้วก็เครื่องขัดผิว
อุ่นก่อนล้างเสียอุ่น
ล้างก่อนแล้วก็อุ่น
อุ่นแล้วขัดผิว
อุ่นเสร็จแล้วก็ขัดผิว
ขัดผิวเสร็จแล้วก็มาขั้นอีกทีนึง
ขัดผิวแล้วก็เอาขึ้นมาไซโลตัวใหญ่คัดเกรด
แล้วเสร็จแล้วก็ไปส่งไป A B again
ใช่คัดเกรดออกมาแล้วเราก็บรรจุใส่กล่อง
แล้วก็มาใส่กล่อง
แบบนี้นี่เราก็จะมีพี่ๆช่วยเราคัดถูกไหม คัดว่าอันไหนมันไม่แตก
แล้วขัดเสร็จแล้วเลยเอาใส่ออกใช่ไหม
ช่วยกันคัดเอาพวกที่แบบแตกพวกที่ไม่สวยไม่สวยอะออก
เสร็จแล้วก
แล้วก็บร็รจุใส่กล่องพอเราบรรจุใส่กล่องเสร็จแล้วนะคะก็จะเอามาขึ้นพาเลทแบบนี้แล้วก็เตรียมบรรจุขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ส่งออกไปเลย ก็เรียบร้อยนะคะ วันนี้ ทำงานวุ่นวายกันไปเด็กๆก็สนุกสนานตอนนี้ลูกๆไปรอบนรถละ เดี๋ยวเราก็จะทำงานให้เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้ว
สนุกไหมเดี๋ยวมาอีกไหม ไม่เหรอแล้วชีได้มาอีกไหมคะ
ไป
อ๋อเหรอชีจะมาอีกไหมคะ
บาย
ฮะ โอเคนะกลับบ้านนะ
บาย
บ๊ายบาย
บายบาย